สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของรัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ แนวทางจะเป็นของ เซียนหนุ่มนะคะที่ทุกคนรอคอยเนาะคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากเนาะค่ะเนาะวันนี้ลงให้แล้วนะคะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเนาะของเซียนหนุ่มนี่เข้ามาสามงวดติดๆเนาะ แต่งวดที่ผ่านมาหลุดนะคะหลุดคือหลุดเนาะพ่อแม่พี่น้องให้โอกาสซึ่งกันและกันเนาะค่ะเอาเราไปดูตัวเลขแนวทางด้วยกันค่ะว่าจะเป็นยังไงจะถูกใจ เอฟ ซี หรือเปล่าจะชอบไหมเนาะค่ะเนาะอ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ ค่ะนี่ก็จะเป็นของเซียนหนุ่มนะคะของเซียนหนุ่มต้องกล่าวขอโทษขออภัยงวดที่ผ่านมาไม่เข้าเนาะ แต่ว่ามี เอฟ ซี เรียกร้องเข้ามาเยอะมากเนาะค่ะ เข้าใจพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าของเซียนหนุ่มของเขาก็ไม่ถึงกับขี้เหร่เนาะ งวดก่อนหน้านั้นเข้าทั้งบนและล่างเนาะค่ะ เราต้องให้โอกาสซึ่งกันและกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ ของเพิ่นก็ถือว่าเดินดีเนาะให้เบิ่งสถิติเก่าของเพิ่นก่อนเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ก่อนหน้านั้น มันเข้าสามงวดติดๆได้พ่อแม่พี่น้องก็มาดามอยากให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก่อนหน้านั้นก็เข้าไปเจ็ดเก้าตรงๆแบบไม่ต้องกลับนะคะ เพราะว่าถือว่าเดินดีมากๆเนาะค่ะ รัฐบาลไทยของเซียนหนุ่มแล้วก็งวดก่อนหน้านั้นก็เข้าไปนะคะ ถือว่าเดินดีสุดๆเนาะค่ะสามงวดติดๆเนาะ วันที่หนึ่งเดือนสี่เข้าไปเก้าศูนย์ตัวเน้นตัวเจาะแบบไม่ต้องกลับ รัฐบาลไทยออก สี่แปดหนึ่งล่างออกเก้าศูนย์ เว้นบ่หลายงวดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็มาออกอีกเนาะเก้าศูนย์เนาะว่าบ่ แล้วก็ต่อมาก็วันที่สิบหกเนาะต่องวดมาวันที่สิบหกก็มาเข้าเจ็ดเก้าตรงๆตัวเน้นตัวเจาะแบบไม่ต้องกลับ เข้าไปตรงๆรัฐบาลลาวโอ้ เหมาตะเลียงเล่าอะไรกันลงแล้วพ่อแม่พี่น้องรัฐบาลไทยออกห้าเก้าแปดล่างออกเจ็ดเก้าเข้าตรงๆ ตัวเน้นตัวเจาะเนาะค่ะแล้วก็ งวดต่อมาวันที่สองเดือนห้าเนาะค่ะ วันที่สี่เออเดือนสี่เข้าไปทั้ง ทั้งสองงวดเนาะค่ะติดนะคะแล้วก็งวดที่สาม ติดติดเนาะค่ะก็เข้าไปหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกตรงๆแบบไม่ต้องกลับรัฐบาลไทยออกหนึ่งหนึ่งหกบนนะคะ หนึ่งเจ็ดล่างนะคะ เข้าไปตรงๆตัวเน้นด้วยนะตัวนี้แต่ตัวนี้ไม่ไม่ได้เน้นเนาะค่ะเนาะ และตัวตัดก็เข้านะคะตัวตัดก็เข้าเนาะนี่คือสถิติเก่าของ เซียนหนุ่มที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยอยากให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมเนาะค่ะเพราะว่าของเขาถือว่า ใช้ได้แล้วก็เดินดีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาดามจะให้ดูสูตรตัดของเขาด้วยเนาะค่ะเพราะว่าทุกคนรอคอยคำว่าสูตรตัดเนาะ เอฟ ซี บอกว่าลงให้แน่ครับเสียเอาไว้ถ้าไปหยิบจับลอตเตอรี่ว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะ นี่จะเป็นสูตรตัดเนาะค่ะก็เข้าไปหนึ่งเจ็ดตรงๆเด้อค่ะเด้องวดก่อนหน้านั้นเนาะ แล้วก็งวดก่อนหน้านั้นก็เข้าไปเจ็ดเก้าตรงๆตัวเน้นตัวเจาะเด้อค่ะ แล้วก็งวดก่อนหน้านั้นก็เข้าไปที่เก้าศูนย์แต่ไม่ได้เน้นเด้อค่ะเด้อ เน้นเพื่อเน้นให้เก้าสามแล้วก็เก้าเออเจ็ดสามเด้อค่ะแต่เข้าเก้าศูนย์เนาะ ถือว่าผ่านนะคะ แต่งวดที่ผ่านมาต้องกราบขอโทษขออภัยไม่เข้านะคะหลุดค่ะหลุดหลุดคือหลุดเนาะเราให้โอกาสซึ่งกันและกันเนาะคือให้ดูสถิติเก่าของเขาไปแล้วเนาะค่ะ วันนี้ก็เลยจะให้ดู จะเป็นของงวดวันที่หนึ่ง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เซียนหนุ่มให้มาวิ่งบนล่างเจ็ดกับศูนย์ สอง สามตัวสามหาง แปดเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดเก้านะคะ สองตัวแปดหาง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดแปด สองศูนย์ สองเก้า สองหกนะคะตัวเน้นตัวเจาะเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดเก้าเด้อค่ะเด้อ สามตัวเน้นให้สองหางจะเป็นแปดเจ็ดศูนย์แล้วก็แปดเจ็ดเก้านะคะเอาแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะ แต่ถ้าไม่เข้าไม่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อถ้าเข้าถ้าปังก็ดีใจด้วยเนาะค่ะ สูตรตัดสูตรตัด วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ เอาเป็นวันที่ยี่สิบเก้านะคะสูตรตัด โค้งสุดท้าย จะลงให้ของทุกเซียนเนาะค่ะจะสรุปสูตรตัดให้ทุกเซียนเนาะค่ะวันที่ยี่สิบเก้าเด้อค่ะเด้อ วันที่ยี่สิบเก้าจะสรุปทุกเซียนให้เนาะค่ะสูตรตัดนะคะ จะรีบลงสูตรเต็มให้ทุกเซียนให้เรียบร้อยก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วสูตรตัด ค่อยลง ให้วันที่ยี่สิบเก้านะคะวันนี้ยี่สิบเจ็ดเด้อค่ะยี่สิบเก้ารอคอยนะคะจะไม่ให้รอนานเนาะค่ะเนาะ จะให้ จะไม่ให้รอนานจะได้เอาไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ท่านเนาะค่ะเนาะถ้าใครชอบใครตามเนาะค่ะอ่ะแคปหน้าจอเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะนี่จะเป็นของเซียนหนุ่มนะคะ แล้วคลิปต่อไปจะเป็นของชอเชษชัยเด้อค่ะของชอเชษชัยเข้าไปตรงๆนะคะ สำหรับแฟนคลับชอเชษชัย สำอุ้ยขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องสำหรับแฟนคลับชอเชษชัยนะคะ ของชอเชษชัยเข้าไปเต็มๆนะคะตรงๆเก้าศูนย์แบบไม่ต้องกลับแต่สูตรตัดไม่ผ่านเด้อค่ะ สูตรตัดของชอเชษชัยไม่ผ่านเนาะ แต่งวดนี้เอาใหม่เพราะว่าสูตรตัดเขาตัดให้มาตัวนี้เนาะค่ะ ไม่ผ่านเนาะแต่เข้าสูตรเต็ม แต่เข้าสูตรเต็ม รอติดตามเดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะเนาะหลังจากลงของเซียนหนุ่มแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ของเลขล็อกกิ๊กนะคะของเลขล็อกกิ๊กลงคลิปให้แล้วนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามเลขล็อกกิ๊กนะคะ แล้วสูตรตัดจะลงให้วันที่ ยี่สิบเก้าเด้อค่ะของสูตรตัดของเลขล็อกกิ๊กก็จะลงพร้อมกันเนาะค่ะจะสรุปให้ทุกเซียน สูตรตัดของเลขล็อกกิ๊กก็จะลงให้เนาะค่ะเนาะรอติดตามชมเดี๋ยวมาดามจะรีบลงให้ ของเซียนเซียนเนาะค่ะจะได้เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะ เพราะว่าสูตรตัดของ เลขล็อกกิ๊กเข้าไปเต็มๆเด้อค่ะ หากันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาไปไว้ใส่ของเพิ่นเนาะสูตรตัดของเลขล็อกจิกไหม อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วค่ะ สูตรตัดเลขล็อกจิกเข้าเต็มๆเนาะค่ะเนาะนี่จะเป็นสูตรตัดเลขล็อกจิกเนาะค่ะ สูตรเต็มลงคลิปให้แล้วเด้อค่ะของเลขล็อกจิก ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปติดตามเข้าไปติดตามได้เนาะค่ะเนาะลงคลิปให้แล้ว ของเข้าเข้าทั้งสูตรตัดและสูตรเต็มนะคะลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะเนาะของเลขล็อกนะคะเข้าไปติดตามชมได้แล้วก็ของตาพงใจดี ของตาพงใจดีก็ลงคลิปให้แล้วเหมือนกันเนาะค่ะ เพราะว่าของตาพงใจดีก็เข้าทั้งสูตรตัดและสูตรเต็มนะคะ นี่จะเป็นของตาพงใจดีก็เข้าไปทั้งสูตรตัดและสูตรเต็ม ถือว่าผ่านนะคะ ถือว่าผ่านของตาพงใจดีลงคลิปให้แล้วเหมือนกัน กับเลขล็อกจิกเนาะค่ะเนาะเข้าไปติดตามชมได้ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนาะค่ะเดี๋ยวมาดามจะหาสูตรตัดให้เอาของตาพงไปไว้ไหนเนาะสูตรตัด เพราะว่าของตาพงใจดีสูตรตัดก็เข้าไป เต็มๆนะคะ สูตรตัดก็เข้าไป เต็มเต็มหกศูนย์ แบบไม่ต้องกลับ ตัวเน้นตัวเจาะด้วยนะคะอ้าวรอติดตาม สูตรตัดนะคะ เดี๋ยวจะรีบตามให้เนาะค่ะเนาะ สูตรตัดเดี๋ยวจะรีบตามให้วันที่ยี่สิบเก้านะคะรอติดตามชมวันนี้ยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะค่ะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะเนาะเอาแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งถ้าใครจะตามเลข ของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะรัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่ง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ วิ่งบนล่างของเขาก็เจ็ดกับศูนย์เนาะค่ะขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะ แล้วก็เซียนเซียนทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องนะคะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามเนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ